ว้าว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมา
อืม
แบบว่าเดินสวน
อืม
ต้นไม้นะคะ แล้วไปเจอที่สะดุดตามากๆเลยก็คือทั้งแถวนี้ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นตระกูลโคโลคาเซีย ซึ่งมีก็หลายชนิดอยู่นะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะพาดูไปแต่ละตัว
อืม
แต่ขอบอกว่า
อืม
แต่ละตัวเนี่ยพี่เขาเลี้ยงมาประมาณ3เดือนนะ
อืม
พี่เขาเลี้ยงมาประมาณ3เดือน แต่อะไรรู้ไหมคะทุกคน
อืม
ออกหน่อออกไหลแบบบึมมากๆ
อืม
แล้วคาดว่าวันนี้เราจะได้ไปสักไหลไหม ไม่ได้นะคะ
อืม อืม
ไม่ได้เพราะว่า
อา
พี่เขาไม่พอขายเลยทุกคน
อืม
เรียกได้ว่าวันนี้เราพามาดูนะคะ โคโลคาเซียตัวแรงชนิดที่แบบว่าที่อยู่เนี่ยหน้าสวนจริงๆเลยเนี่ย
อืม
มันขายดีจริงหรือเปล่าที่ทุกคนสงสัยไง
อืม
ว่าที่เขาขายกันอยู่มันขายดีจริงหรือเปล่า
อืม
หรือว่ามันเป็นการปั่นอะไรหรือเปล่าวันนี้เรามาถึงร้านเลยนะคะ อันนี้เป็นร้านแรกนะที่เราแวะมาแล้วแบบว้าวมากๆเลย
อืม อืม
เพราะว่าพี่เขาบอกว่า ผลิตไม่ทัน
อืม
ไหลออกไม่ทัน ของมีไม่พอขาย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแต่ละต้นมีอะไรบ้างนะคะ
อืม อืม
เนี่ยอย่างข้างหน้าเนี่ย อย่างที่เราเห็นเนี่ย
อา
อันนี้ก็คือเป็นแบบเบสิกเลยนะคะ
อืม อืม
เป็นแบล็กเมจิก
อืม
เป็นแบล็กเมจิกนะคะ พวกนี้ก็ราคาก็ยังไม่สูงมากนะคะ ก็อยู่ประมาณหลักร้อยนะคะ ยังสามารถหาซื้อได้เนาะ
อืม
ส่วนมาต้นนี้นะทุกคน อันเนี้ย เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นตัว
เนี่ยมีป้ายอยู่ด้านล่าง
มีป้ายอยู่ใช่ไหม
ดูดิ
อ๋อไม่ใช่ อันนี้ป้ายจอง
จองแล้ว โอ
ป้ายจ้องค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาให้ดู
นี่จองไหลเห็นไหม
เห็นไหมอันนี้จริงนะ
อืม
อันนี้มีหน่อขึ้นมาแล้ว
อา อืม
อันนี้ถูกจองแล้วนะคะ ถูกจองแล้ว
อืม
อันนี้เดี๋ยวเราไม่แน่ใจชื่อ เดี๋ยวเราถามคนขายอีกทีว่าตัวนี้ชื่ออะไร เดี๋ยวเราจะบอกนะคะ
อืม
ส่วนตัวนี้
นี่ Black Runner เนี่ยที่เขียนไว้เนี่ย
ตัวนี้แบล็ครันเนอร์นะทุกคน
อืม
แบล็ครันเนอร์นะคะ ซึ่งเห็นไหลไหมคะ
อืม
แต่ไหลเนี่ย ก็ถูกจองแล้วเช่นเดียวกันนะ เห็นไหมเนี่ยป้ายจอง
อืม
เดี๋ยวติดชื่อคนจองไว้ก่อนเนี่ย
อืม
ป้ายจองนะคะ
อืม อืม
อันนี้แบล็ครันเนอร์ แล้วพอมาตรงนี้นะคะ นี่เลย
อืม
อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอีลัททิสที่แบบว่ากำลังดังๆหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอตะโกนถามแป๊บนึง
อืม
พี่คะตัวนี้มันอีลัททิสหรือว่า ตัว
ลายเมฆอะค่ะ
ลายเมฆใช่ไหม
อืม
อ๋อ ยังไม่ใช่อีลัททิสนะคะ
อืม เป็นบอนลายเมฆ
อันนี้แบล็คบิวตี้หรือว่าอโลฮาเอ่ย
แบล็คบิวตี้
แบล็คบิวตี้ใช่ไหมคะอันนี้แบล็คบิวตี้นะคะ
อืม
ก็มี ไหลโอ้มีดอกมีเมล็ดแล้วด้วยนะคะ
อืม
นี่เลย
เนี่ยเนาะ เนี่ยที่บอกว่า
ใช่ใช่ อ่ะแล้วมาดูต้นนี้
อืม
ลายสวยๆแบบนี้นะคะ
อืม
ไม่ใช่อะไรเลย ทุกคนรู้ดีแน่ๆ
อืม
นี่คือเลมอนลามนะคะเลมอนลามเกกโก้
อือฮึ
เห็นไหลไหมคะ
เพียบครับ
แต่ละไหลเนี่ย เจ้าของจองหมดแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้
อืม
อ๋อเฮ้ยทุกคนอันเนี้ย เขายังไม่เปิดจองนะเลมอนลามแต่แบบว่าโอ้โหพร้อมจำหน่ายมากนะคะไหลเพียบเลย
ดูจากลำต้นดิ
ลำต้นแม่พันธุ์อย่างดี
สวยมาก
นี่แหละเสน่ห์ของเลมอนลามกิโก้นะคะก็คือที่ลำต้นของเขาอ่ะจะเป็นลายแบบนี้เป็นสีม่วงเข้มนะคะสลับริ้วสีขาวแบบนี้ไหลเยอะมากเลย
อืม อืม พวกนี้ถ้าต้นอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นไซส์แบบนี้ใช่ไหม
อืม
ก็หลัก เหยียบหมื่นเหมือนกันถ้าเป็นไซส์ตั้งแม่นะ
หมื่น อืม
ส่วนไหลเนี่ยส่วนไหลก็หลักพัน
อืม
มีหลักพัน
อ่าดู
ส่วนเนี่ยมาดูอันเนี้ยคือฮามากทุกคน
อืม อืม
เพราะเห็นป้ายเยอะมาก
อืม
เห็นป้ายเยอะมากซึ่งแต่ละป้ายคืออะไรคะ
ป้ายที่เห็นนี่จองแล้ว
จอง
อา
นะจองนะคะ ส่วนต้นนี้นะทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบว่าเนี่ยให้อยากให้เห็นใบ เอาขึ้นมาดูใบให้หน่อย ซึ่งกระซิบถามคนขายแล้วว่าพี่คะต้นนี้คือแนนซี่หรือลาวาหรือว่าอะไรแต่พี่เขาบอกว่าต้นนี้คือ G Sting ทุกคน
อืม
ให้เห็นใบชัดๆเลยถ่ายใบชัดๆ เนี่ยซึ่ง ใบที่เห็นเป็น G Sting ชัดๆคือใบนี้นี่
อืม
นะคะ
อ๋อ
นี่ไง
นี่ไงบริเวณตรงนี้ไง
มันจะเหมือน G Sting
เหมือน G-string แล้วก็ลากเส้นลงมา
ใช่ เนี่ยแหละค่ะทุกคนคือพี่เขาบอกว่า
อืม
ต้นนี้คือ G Sting
อืม อืม
แล้วเขาบอกว่าโคโลคาเซีย G Sting เนี่ยมันเป็นอะไรที่หายากมากๆนะคะ
อืม
และที่สำคัญเขามีอยู่ที่สวนนี้มีต้นเดียวแล้วก็
อือฮึ
ไหลเขาเนี่ย
อืม
ถูกป้ายห้อยจับจองไว้หมดแล้ว
อือฮึ
ตอกย้ำไปเลยว่าเฮ้ยขายได้จริงหรือเปล่า
อาคือจองเกลี้ยงเลยอะ
จองแบบเพียบมาก
อืมแล้วก็อย่างที่บอกว่า
นะคะ
G-string เมื่อกี้ชัดมาก
ใช่
เลยต้องถูกจองเพราะว่าต้นแม่เนี่ยโชว์ให้เห็นแล้ว
<chuckles>
เนี่ย G-string ผมเพิ่งเห็นนะเพิ่งรู้ว่า G-string เนี่ยรูปร่างอย่างงี้เห็นไหม
ใช่เป็น G Sting ไง
เนี่ยชัดๆเลยเพราะว่าถ้าใบนี้ยังไม่เต็ม
ยัง
เห็นไหมยังห่างอยู่
แต่ใบนี้จะเต็มเปาะ
ตัวเนี้ยเต็มฟอร์มแล้ว
เพราะรู้สึกว่าเป็นใบเก่าสุด
อืมเนาะดูจากทรงใบ
ใช่ แล้วอันนี้ก็คืออุ๊ย อันนี้ฮาวาเอียนพันนี่นะคะฮาวาเอียนพันเนี่ยจุดเด่นก็คือจะอยู่ที่ก้านเนี่ยค่ะก้านจะเป็นสีแบบว่า
ตัวไหนตัวเนี้ย ไหน อา
ชมพูม่วงแบบสีสันก็แบบจะสวยไงที่ก้านจะสวยเนี่ยถ่ายลงไปถึงโคนอ่ะ
อือฮึ อืม
ส่วนต้นนี้ยังไม่ออกไหลนะคะยังไม่มีไหล แต่ว่าก็เป็นไซส์แม่พันธุ์นั่นแหละแต่สวยมากๆคือจุดเด่นเขาจะอยู่ตรงนี้
อือฮึ
ตรงก้านจะโดดเด่นมากๆเลยเนาะ
อืม
ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือแบล็กเมจิกลายเห็นไหมเห็นใบไหม
อืม
แบล็กเมจิกลาย เพราะว่าถ้าเป็นแบล็กเมจิกธรรมดาปกติมันก็จะดำใช่ไหมคะคือถ้าออกแดดอาจจะดำหรือถ้าอยู่ในร่มจะเขียวแต่ถ้าเป็นแบล็กเมจิกลายคือเขาจะมีลายใบแบบนี้ไง
อืม อืม
เนี่ยใบก็จะเป็นลายแบบนี้
แต่ถ้ามีใหม่จะออกเกือบเลมอนเลยเนาะ เนี่ยตัวล่างเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ก็จะออกเป็นสีแบบตองอ่อนไงเขียวอ่อน
อืม
อันนี้ก็โอ้โหไหลยาวแล้วเช่นเดียวกันนะทุกคน ไหลยาวแล้วนะคะ
ข้างล่างนะ
เห็นไหมเนี่ย
อ๋อนี่ๆๆตัวนี้นะ
ไหลยาวแล้ว
ตัวนี้รู้เรตราคาไหม
ถ้าเมจิกลายก็อยู่ถ้าเป็นไหลนะคะเขาก็ขายกันอยู่หลักร้อยนะยังพอ
อืม
จับต้องได้นะคะแต่ถ้าเป็นไซส์ตั้งแม่หรือไซส์ใหญ่แบบนี้ก็ต้องมีหลักพันอยู่แล้วค่ะ
เห็นเขาบอกตรงไหนว่าเลี้ยงมา3เดือนแล้วออกลูกเลยอะ
ก็ส่วนใหญ่นี่ไง
ตรงนี้เปล่าอ๋อเนี่ยนะ
ตระกูลโคโลคาเซียของเขาเนี่ยคือพี่เขาเลี้ยงมาประมาณ3
เออ
เดือน
แต่ว่าเขาได้มาจากต้นที่
ต้นคือเป็นไซส์ตั้งแม่หน่อยอะไซส์ประมาณนี้เนี่ย
เออ
เนี่ยประมาณนี้สูงประมาณนี้ไง
สูงประมาณนั้น หลังจากนั้น3เดือนนี่ได้ต้นขนาดนี้
ใช่
แล้วก็ออกลูกให้ออกหลานให้แล้ว อืม
แล้วนี่เลย คือแบบตัวแบบระดับแบบ top
ตัวนี้อะไร
ในวงการโคโลคาเซียนะคะก็คือ White Lava นั่นเองเนี่ยดูเสน่ห์ดิเห็นไหม
เหรออา ทำไมเรียกว่า White Lava ดูดิ
นี่เห็นไหมท่านสังเกตตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม
<coughs> อืม
เขาจะมีตรงกลางเป็นจุดสีม่วงออกแดงแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีเนี่ย
อืม เสียง
แตกแขนงออกมาเงี้ย
อืม
ลักษณะมันคล้ายๆลาวาไหลไงเป็นลาวาสีครีม
อ๋อ อืม
เป็นลาวาสีครีมถึงเรียกว่า White Lava ไงสีครีมสีขาวนี่ไง
เออ ลาวาก็คือเนี่ยภูเขา
ใช่
ระเบิดลาวา
ซึ่งตัดกับใบเขียวเข้ม
อืม อืม
มันก็จะแบบทำให้สวยแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยแล้วที่สำคัญนะ White Lava เนี่ยรู้สึกว่า เขาจะนิยมนำ White Lava เนี่ยเป็นต้นแม่พันธุ์
อืม
ในการที่จะผสมหรือว่าไฮบริดกับสายพันธุ์อื่นๆให้เกิดมาเป็นลูกผสมใหม่ที่สวยงาม
อืม อือฮึ
ยกตัวอย่างเช่นตัว Redemption
อืม
หรือไม่ก็ตัวไฟล็อกนะคะที่เป็นสายพันธุ์ผสมของไทยแท้ๆเลยไฟล็อกเนี่ยนะ
อือฮึ อืม
ซึ่งที่สำคัญคนพิษณุโลกมีที่พิษณุโลก1ต้นแล้วมีที่ พี่คนผสมพันธุ์1ต้นแสดงว่าตระกูลไฟล็อกเนี่ยมีอยู่แค่2ต้นในประเทศไทย
อืม
ซึ่งอยู่ในที่เนี่ยที่พิษณุโลกเนี่ย1ต้น
อืมอืม
และเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากแม่นี้
อือฮึ
แม่ไว้ลาวา
อืม แล้วเรตราคาอะไรเป็นไงครับ
ก็ไว้ลาวาถ้าเป็นไซส์
อืม
ไซส์สักประมาณขนาด เนี้ย
อืม
ขนาดประมาณเนี้ยเหมือนฟุตหนึ่งมีประมาณ2ใบก็จะอยู่ประมาณหลัก 4,000 ถึง 5,000 บาทขึ้นไป
อือฮึ
เนี่ยค่ะ นี่และนี่ก็คือแบล็กเมจิกกาย
อา
แบล็กเมจิกกายต้นหนึ่ง
อา
ตั้งตระหง่านสูงใหญ่เลยนะคะ
กลายก็อย่างที่ว่าเนี่ยความลายของใบนั่นเอง
ใช่ความลายของใบเขา
อืมมาให้ดู อืมตัวนี้ก็ได้มั้ง
เนี่ยได้หมดแล้วรอบต้นคือกายหมดเลย
อืม
นี่ จองไปที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะไหล เมจิกกาย จองกันไปที่เรียบร้อยแล้ว
อืม อื มีจองละจอง2ไหล3ไหลเลย
อ๋อนี่ส่วนต้นนี้
อ๋อ อ๋อ
อ๋อต้นนั้นใช่ไหมคะโอเค
ได้
แล้วต้นนี้ที่เราเลยไปเมื่อกี้ก็คือ
เออ
ตัวนี้บลูฮาวาย
บลูฮาวายใช่ไหม
ใช่บลูฮาวายอันนี้นี่มีอันนี้แล้วด้วย
อืม
มีดอกมีเกสรแล้วอันนี้พร้อมผสมพันธุ์นะ
ใช่ไหม
เอาไปไฮบริดกับตัวไหนก็ได้เลย
อืม
ที่มีออกเกสรมาพร้อมกัน
อืม
ผสมมาขึ้นมาก็จะได้เป็นลูกผสมลูกตัวใหม่
อืม
เป็นสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา ถ้าสมมุติพี่เขาจะผสมนะ
แล้วจุดเด่นมันคืออะไรตรงเนี้ย
ก็ลักษณะของใบ
ฮาวายของท่านเนี่ย
เนี่ยลักษณะของใบที่มีเสน่ห์
อืม
น่าจะตามชื่อเลยบลูฮาวาย
อืม
นะคะมันก็มี เหมือนไงอะความรู้สึกเหมือน ทะเลทะเลความรู้สึกเป็นบลูบลู
อืม
มีความแบบว่า สบายตาอะไรแบบนี้ไง
อืม ไปนู่นตัวในสุดครับ
ประมาณนั้น ฮะ อันนั้นมันคนละตระกูลและอันนั้นเป็นอีโทเรียม
อ่ะพูด เหรอจะแจมไหม
ใช่ไม่เนี่ยแหละอันนี้แหละก็คือ
อ่ะ
เป็น เขาเรียกว่าเป็นการอัปเดตนะคะ
แล้วจะดูไหมตัวที่กายสมกายเนี่ย
จาก เดี๋ยวดูพาดูในคลิปหน้า
เหรออ๋อ
ใช่
แล้วเอางี้ฝากแล้วมีคลิปหน้าน่าสนใจกว่านี้
ก็ ใช่เพราะมีคลิปหน้าน่าสนใจกว่านี้เพราะว่าพี่เขาไปเอา แบล็กเมจิกกลายซ้อนกลายมาให้ดู
อา อา
ไอ้ว่ากลายแล้วมันก็ว้าวแล้วนะกลายซ้อนกลายมันคือยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปหน้าแต่ในคลิปนี้นะคะเราก็ฝากไว้ว่า
อืม
เฮ้ยเขาขายกันได้จริงๆนะ
อืม
ตระกูลโคโลคาเซียนะคะที่ตอนนี้มาแรงมากๆเลยนะเป็นไม้ที่มาแรงมากๆตอนนี้เลยเขาขายกันได้จริงๆคือชนิดที่แบบว่าเราไม่แปลกใจที่ราคาบางสายพันธุ์หรือบางต้นเนี่ยที่มันปรับสูงขึ้นนะ
อืม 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 อืม
มันเป็นเพราะความยากในการที่จะหามาเลี้ยง
อืม
เพราะว่าหนึ่งมันผลิตไม่ทัน
อืม
ออกไหลไม่ทันออกหน่อไม่ทันไงกับความต้องการของคนมันเลยทำให้บางสายพันธุ์เนี่ยมีราคาที่สูงขึ้น
อืม อืม
แต่ก็ถ้าใครที่อยากจะเลี้ยงยังไงก็ให้ เขาเรียกว่าอะไรไงรอจังหวะก็ได้
อืม
ตามความพร้อมของตัวเองไม่จำเป็นต้องรีบหรือไปไล่ซื้อตัวที่มันแบบมีราคาแพงๆ
อา ใช่ดูที่เราพอเลี้ยงได้เช่นหลักร้อยอะไรไปก่อนใจเย็นๆเพราะวันข้างหน้าไม่แน่ตัวที่ท่านเลี้ยงหลักร้อยอะมันอาจจะขึ้นราคาเป็นหลักพันหลักหมื่นได้
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ทำแบบใจเย็นๆเหมือนนักลงทุน VI
อา
เนาะอะและนี่เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราสองคนออกมานอกสถานที่
ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวคลิปหน้าพลาดไม่ได้เมจิก
กลายซ้อนกลาย
กลายซ้อนกลายเป็นยังไง
เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปหน้า
และราคาน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ ถ้าท่านมีเมจิกแบบนี้อยู่แล้วมันกลายซ้อนกลายอยู่
รีบวิ่งไปดูเลย
คุณรีบวิ่งไปดู
ใช่หรือเปล่า <laughs>
แล้วคุณจะทำยังไงกับมันเดี๋ยวไปหาเคล็ดลับกัน
เออ โอเค
ไปคลิปนี้จบแค่นี้ครับ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณมากครับ อืม
นี่ๆๆๆๆๆ